โอมชานติ สรุปนัยสำคัญของมูลีวันนี้ วันที่หนึ่งเดือนสามปีสองพันยี่สิบสี่ วันนี้ปะปามีเป้าหมาย ให้ลูกเป็นผู้ที่มีโชคที่ยิ่งใหญ่ และกลายเป็นตัวของการจดจำระลึกถึง ด้วยการมีความสัมพันธ์ต่างๆกับพ่อในทุกการกระทำของลูก ผู้ที่มีโชคที่ยิ่งใหญ่ จะตระหนักถึงโชค และรู้คุณค่าในทุกการกระทำ จึงสร้างสะสมโชค และจบสิ้นสภาพที่อับโชค เราจะเป็นอิสระจากอิทธิพลของมายาที่หลอกลวงทำให้เราอับโชคมาถึงหกสิบสามชาติเกิดได้ เมื่ออยู่ในการค้ำจุนยกระดับจากบาบาเพียงผู้เดียวเท่านั้น นอกจากบาบาจะค้ำจุน นำเราเข้าไปสู่สำนึกรู้ และสภาวะที่บริสุทธิ์ในทุกการกระทำ ด้วยการเชื่อมโยงกับท่านในฐานะที่เป็นพ่อ ครู และสัตกูรูแล้ว เพื่อปกป้องไม่ให้เราพลั้งเผลอเอาประโยชน์จากมนุษย์ใดในโลก ท่านจึงให้เราพัฒนาความสัมพันธ์อื่นๆกับท่าน ตามสภาวะที่ต้องการ บาบาจึงเป็นทั้งเพื่อนมิตรร่วมทางผู้เป็นที่รักพิเศษ และอื่นๆ เพื่อที่เราจะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก และกลับมามีพลัง ตระหนักถึงคุณค่าของชีวิตปรามิน และโชคที่ยิ่งใหญ่ของเราอีกครั้ง ด้วยการอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อม นั่นคือ สมบูรณ์ เต็มเปี่ยม มั่นคง อยู่กับปัจจุบัน ในสภาวะสมดุลบริสุทธิ์ และพร้อมเสมอ ในงานรับใช้ที่ไม่มีขีดจำกัด จึงทำให้เป้าหมายของการกลับมาทัดเทียมพ่อบรามาใกล้เข้ามา สภาพสมบูรณ์พร้อมจะอยู่เบื้องหน้า ถ้าตระหนักรู้อยู่เสมอว่า ฉันคือนักเรียนของพระเจ้า เพียงเวลาสั้นๆนี้ในทั้งวงจร ที่บาบาผู้เป็นเพชรพลอยที่ไม่สูญสลาย มาทำให้ลูกกลับมาเป็นเช่นเพชรที่มีคุณค่า ราชาผู้มีอำนาจปกครองตนเอง ท่านนำเราเข้ามาสู่ครอบครัวเล็กๆของพ่อบรามา ศึกษาเล่าเรียน และพัฒนาตนเองตามรอยเท้าของท่าน จนกระทั่งกลับมาเป็นจุก เป็นพลังงานชีวิตที่สูงส่ง มีความสุขเหนือประสาทสัมผัส บรามินที่แท้จริง ที่มีสภาวะเดียวกับพ่อและเทพในยุคทอง สำนึกรู้ของการศึกษาเล่าเรียนเพื่อเปลี่ยนตนเองเช่นนี้ จะทำให้ผู้อื่นตระหนักรู้ และอยู่ในสำนึกเดียวกัน นี่คืองานรับใช้ของพระเจ้า ที่เริ่มจากงานรับใช้ตนเอง เพื่องานรับใช้โลก การให้คุณประโยชน์เช่นนี้ เราจึงกลายเป็นที่รัก และได้รับพรมากมาย ได้รับสถานภาพที่สูง จะเห็นได้ว่า ไม่ใช่แค่นั่งจดจ่ออยู่ในสภาวะมั่งคั่งจากภายใน แต่นี่เป็นธรรมชาติแท้จริงของเรา ที่ต้องอยู่กับเราในทุกการกระทำ อย่างมีศิลปะวิธี ด้วยความสุขเหนือประสาทสัมผัส เพียงงานรับใช้ของโยคีที่มีสภาวะของเทพแห่งความสุข จึงประกาศชื่อเสียงเกียรติคุณของพ่อผู้สร้างโลกแห่งความสุข ชีวิตนักเรียนของพระเจ้า ที่เฝ้าแต่ศึกษาเล่าเรียนและสอนด้วยการเป็นตัวอย่าง ด้วยความเข้าใจจึงใส่ใจต่อสภาวะภายในให้อยู่อย่างเป็นกลาง ปลุกเรียกธรรมชาติที่อ่อนหวาน คุณธรรมที่สูงส่งให้ตื่นขึ้นมา และใช้ในการดำเนินชีวิตที่มีความสุข ซาบซึ้งถึงคุณค่าของชีวิตบรามิน สิ่งสร้างที่เกิดจากปากของพ่อบรามา เดินตามรอยเท้าของท่าน และแบ่งปันความรักของพ่อชีว่าในสภาวะเดียวกัน การตระหนักรู้เช่นนี้ สำนึกรู้ของพระเจ้า จึงเพิ่มพละกำลัง ค่อยๆจบสิ้นสภาพที่หลอกลวง ความทุกข์ และกลายเป็นเครื่องมือในงานรับใช้ ที่มีความพอใจ รับและให้พรแห่งความสุข ปลดเปลื้องความทุกข์ของทั้งโลก โอม ชานติ